เชโอ้โห ไอ้พวก skibidi toilet คือต้องออกมาโอ้ยมาแล้ว Titan Cameraman แล้วคือโล่โคตรเท่ แล้วดูทางด้านของตัวบัสตอนี่โคตรใหญ่อ่ะ เอาลูกกระตุ้มทุบหัว ยังไงอู้จ่ายไหม เอาไง โอ้โห กากระหม่อม สวัสดีครับกลับมาแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน skibidi toilet จากช่องโคโมซิกต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ทำช่องนี้มาเป็นเวลา 1 เดือนกว่าแล้ว EP ล่าสุดที่เราทำ reaction กันไปนั่นก็คือ EP ที่ 19 ครับ ในวันนี้เราจะมาทำกันต่อใน EP ที่ 20 จนถึง EP ที่ 23 นั่นเอง ความเดิมจากตอนที่แล้วผมคุ้นๆไว้ว่าทางด้านของตัวบาว Cameraman เนี่ยได้รับขุมพลังมาจากตัว titan ด้วย ซึ่งทำให้เขามีความเก่งขึ้นมากๆ คราวนี้ต้องมารอดูกันต่อว่าเส้นเรื่องของโคโมซิกจะเป็นยังไงกันต่อนั่นเอง ใครที่ยังไม่เคยดูเราทำ reaction ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 19 เนี่ยสามารถดูได้เลยนะ ผมจะทิ้งลิงก์ใน description ไว้ให้ละกันสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้วงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลย มาทุกคนเราไปดูกันต่อกับ EP ที่ 20 จากช่องโคโมซิกนะฮะ เฮ้ย เอาว่ะหลบอย่างกับ The Matrix ทางด้านของบาวสูตรเนี่ยได้พลังของ titan มาแล้วนะทุกคน เอาโว้ย USO มา แอสโตไหมแต่แอสโตมันหน้าตาไม่ค่อยเหมือนทางด้านของพวกของคุณ DaFuqBoom นะ ใช่ป่ะ เฮ้ย <laughs> มันเอาทางด้านของมิวแทนนักมวยมาสู้อ่ะ E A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  เฮ้ย แล้วกวักนิ้วเรียกแบบนี้เลยเหรอ ไอ้พวกนี้คือปรสิต เอาว่ะ สมรักสมจิต เอาไงใครจะสู้ได้เปล่า เช โอ้โห เกือบโดนไป <laughs> แล้วโดนที่ปั๊มส้มเอาหน้าไปหนึ่งที เอาไงอู้แล้ว2-1ไหวหรือเปล่า นี่คือจอช็อตไปเลยนะ เอาแล้วไง มันยังสู้ได้วะ ไหวไหมเข้ามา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  <laughs> มันดึงที่ปั๊มส้มออกแล้วทุกคน โอ้โหแล้วใส่ชักโครกไปเลยอะ เอาแล้วไง จะเสร็จไอ้ทางด้านของมิวแทนหรือเปล่า อู้ยแล้วตัดที่ปั๊มส้วมลงไปอีกหนึ่งแล้วปรสิตคือกำลังจะสิงเหรอ ยังไง <laughs> แอบฟังด้วย แล้วแต่ละตัวมันกวนมากเลยของโคโมซิกอะ ยังไงโอ้โห โดนต่อยหน้าไปทีนึงยังไงเจ็บอู้โดนรวมหมัดทุกคน อย่าบอกโอ้โหหมัดฮุกชักปะดีบอกแล้วว่าโดนเต็มเต็ม ร่วงไหม ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ทุกคน แล้วมีแบบที่บาโซ่สองอันเหมือนหน้าอกเลยอะ แล้วมันไม่สิ่งด้วยนะ คือหมดสภาพ บาวสูตรคือหมดสภาพของเท่โอ้ แล้วเยอะ เฮ้ยใครมาชนไฟฟ้าหน้าไหม้ไปเลยใครอะ ฟ้าผ่าเหรออู้ ภาพโคตรสวย โอ้โหแล้วคือโดนเหล็กปักอกไปหนึ่งทีคือแตก ไอตัวมิวแทนแตกไปแล้วไม่รู้ใครมาทุกคน โอ้ยมาแล้ว Titan TV Man Titan TV Man ของโลกนี้จะไม่เหมือนชาวบ้านกันนะ เอาว่ะแล้วย่อยพวกเหล็กไปหมดเลยอะ ตรงนี้คือขุมพลัง อย่าบอกว่าพลังคืนอ๋อเป็นนักคน โอเค นี่ทางหน้าของทีวีถ้าเกิดไม่มาช่วยนี่คือแตกนะเอาแล้วแล้วเอา titan LED ไปด้วยผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะเรียกว่า titan LED แล้วกันนะ ทางด้านของตัวที่ให้พลังมา ฝืนไหม ฝืนป่ะ แล้วตัวนี้ฝนก็ตกอุ้ยแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ทุกคน ใช่ไหมมันคือ Titan TV Man แหละ แค่หน้าตามันไม่เหมือนกันเว้ย เอาละตัวนี้คือพังหมดแล้ว <laughs> ไอ้พวก skibidi toilet คือต้องออกมาโอ้ยมาแล้ว Titan Cameraman แล้วคือโล่โคตรเท่ส่วนทางด้านของ Warhammer ที่บอกเลยว่าเท่จัด ยังไง คือบอกเลยว่าแหลกลานไม่เหลือ กระจุยอู้แล้วมาว่ะไอ้ด็อกเตอร์เหรอด็อกเตอร์ใส่แว่นตาดำว่ะทุกคน เอาว่ะมีโล่ป้องกันอยู่โอ้ยแล้วคืออาวุธมันเยอะจัดอะพวก skibidi toilet อะ ไหวหรือเปล่าต้องหนีว่ะ เอาไม่อยู่ว่ะ โอ้โหแล้วไอ้ด็อกเตอร์มันจะตามไอ้ด็อกเตอร์ตัวนี้มันมีผมนะทุกคน เอาละเจอช็อตไฟฟ้าช็อตแน่ มาโอ้โห ลูกมาตุ้มทุกคนเอาว่ะก่ออ๋อดีดไปทีเดียวเลยอะ เหวี่ยงไปหนึ่งทีเหวี่ยงไปสองเอาแล้วมีใครมาอีกแล้ว ไอ้นี่มันตัวอะไรวะทุกคน แมนแม็กเหรอ แล้วดูทางด้านของตัวบัสตอดิโคตรใหญ่อะ เอาลูกกระตุ้มทุบหัว ยังไงอู้จ่ายไหม โอ้โหโคตรมัน ของโคมาซิกนี่คือภาพสวยด้วยมันด้วยนะทุกคนแนะนำให้ไปดูกันนะ หน้าไหม้ไปหนึ่งแล้วไอ้นี่ยังไงร้อนร้อนจริงๆร้อนจริงๆ <laughs> Skibidi ยังไง ดูน้ำ อย่าบอกว่าเอาน้ำไปพ่นนะ ผมร้อนไม่อยู่ เดี๋ยวนั่นมันน้ำมันหรือเปล่า คือจะเอาน้ำไปช่วยเพื่อนแต่มันเอาอมน้ำมันมาพ่นอ่ะทุกคน ไอ้ตัวนี้มันเหมือนด็อกเตอร์จริงๆนะหัวมันงอกๆอ่ะร่วงว่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่ด็อกเตอร์หรือเปล่าอ่ะ เหยียบหัวก่อน ยังไง ยิ้มหมอ อู้ยกำลังจะทุบแล้วโดนยิง แล้วตอนนั้นของ missile คือเยอะมากทุกคน ใครวะ อู้ยแล้วมันมีถังระเบิดด้วยอ่ะ น้ำมันเหรอชิบหายฉายที่นี่ละ เป็นเหมือนกาวทุกคนนี่ด็อกเตอร์ตัวจริงไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ มาแล้ว Titan TV Man มาแล้ว รัวต่อยรัวต่อยยิ่งกว่าสมรักคำสูง ไอ้สามหัวไอ้ triple ยังไงโดนรัดคอ ยังไง รอดไหม เอายังไง อุ้ย เอาว่ามันมาช่วยได้ทันเวลาว่ะทุกคน แล้วเหมือนมันจะมีทางด้านของตัวไอพ่น jetpack ด้วย แล้วร่วงลงไปตายไหมรอบนี้เอาละ ทางด้านของ Titan Cameraman คือเหมือนแบบโดนกาวล็อกขาไว้นะตอนนี้ ไอ้ด็อกเตอร์มาอีกแล้ว เอาไง โอ้โห กากระหม่อมหรือพูดง่ายๆโอ้เดี๋ยวเวียก เอาวะเป็นเหมือนบูมแมลงแล้วตอนนี้อยู่ที่ทางด้านของ Titan TV Man คือไหม โหแล้วมันมีเรืองแสงสีม่วงด้วยเอาวะเผาทางด้านของไอ้ตัวน้ำหรือว่ากาวที่แบบล็อกขาไว้ได้ มา พร้อมสู้แล้ว เอาเยอะ กำลังบุอู้ยแล้วตีกระจาย ส่วนทางด้านของ Titan TV Man ไปใช้ลูกกระตุ้มตี โหดเกิน ไอตัวเล็กๆมันแบบขี้ปะติ๋ว ยังไงอู้ มาแบบว่าขอเทพเจ้าทอสายฟ้าทุบหัว ไงต่อ เอาเรื่องจากวะ ด็อกเตอร์บอกอะไรจะเอาไง ทุบหัวเข้ามาไปหนึ่งทีไอ้ด็อกเตอร์ยังบ่นไม่เลิกมันยังบ่นไม่เลิกต้องโดนละนี่แต่ขอต่อสายฟ้าอู้ หุยมันปล่อยพลังขึ้นเสียงได้ทุกคน เอาดิเฮ้ยมันสู้ว่ะไอ้ด็อกอู้ โดนเต็มๆเหมือนกัน ต้องให้ทางด้านของ Titan TV มาช่วย โอ้แล้วเหยียบยังไงยัดหน้าไปหนึ่งที มีหน้าบุบหน้าบุบเลย โอ้ my god กันไว้อู้ได้แซงไปหนึ่งที เรียบร้อยบอกเลยว่าแขนหลุดหุยนี่มันของ Titan TV นะ ไอตัวแหลมๆอะไรอยู่ข้างใต้ เฮ้ย ทางด้านของพวกปรสิตคือเยอะมากอะ หน้าตามันหยัดแหยงมากเลยพวกปรสิตอะ เอาแล้วว่ามันขึ้นมาไปกองทัพเลยทุกคน จะรอดยังไงวะ โอ้ยแล้วดูนี่ดิ เป็นเหมือนเครื่องตักแมคโครอะอู้ ชิบหายแล้ว Titan Cameraman อู้คอจะหลุดเดี๋ยว หูแล้วคือโดนตรึงล่างไปหมดเลย รู้เรื่องไหมเนี่ยเพื่อนจะตายแล้วเนี่ยเพื่อน เอาแล้วไง โดนลุมถึงอยู่ทุกคน ช่วยหน่อย ไม่ไหวแล้ว มาแล้ว พูดยังไงวะ ดึงออกมา โอเคยังดึงได้อยู่นะโอ้โห หัวเกือบขาดนะเมื่อกี้ เอาละฉีกหนีไปก่อน โอ้โหคือตอนนี้คือสภาพต้องบอกว่า สะบักสะบอมอย่างมากอ่ะ แล้วตอนแรกของฐานพวก Skibidi ก็พังไปเยอะโอ้ยด็อกเตอร์ดาบี้ นาบี้หนึ่งทีเอาว่ะแบ็คโฮมา ขุดทำอะไรอ่ะ ขุดดินเหรอโอ้โหแล้วคือใต้ดินยังมีพวกมันอีกเยอะเลยอ่ะ เอาไง เอาแล้วไงไอ้นี่มันกิกกี้เหรอไอ้ยูทูบเบอร์วะทุกคน เหมือนยูทูบเบอร์เลย แต่หน้าตาแล้วภาพมันดูแบบสวยกว่านะ เอาอย่างอู้ขยายโล่ เอายังไง คือจังหวะนี้ หาตัวช่วยเหรอโอ้ยแล้วลำโพงมาทุกคนแล้วก็มีทางด้านของรถติดปืนมาด้วย Skibidi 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 ใครมา แสงนี้เอ้ยมาแล้ว Titan Speaker Man แขนด้วน อะไรวะมาแบบแขนด้วนมันเป็นแขนด้วน EP ไหนอะทุกคน จำไม่ได้อะเฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกระทานฟอร์เมอร์ทุกคน มือเดียวก็เฟียวได้ต่อยรัวๆ เอาไงเองอะไหวเปล่าโอ้ย เหมือนนกทรานฟอร์เมอร์จริงๆทุกคน โอ้ยแล้วคือ Titan Speaker Man ทำไมมันโหดจังวะทุกคน ไหวแล้วขอหนีก่อนขอหนีก่อน <laughs> ถึงขั้นต้องขุดหนีทุกคน แตกกันไปเรียงตัว กิกกี้เอาไง จะเอาหรือเปล่า หนีวะ ไอยูทูบเบอร์ต้องหนีวะอยู่ไม่ได้อุ้ยมันรูหนีไปเลย ข้างใต้มันมีแบบแสงเหลืองๆส้มๆด้วยนะ เป็นเหมือนพวกลาวาหรือเปล่า เฮลิคอปเตอร์ของพวกกลุ่มอาริอันแน่เลยนี่มาแล้วทางด้านของ Speaker Man เฮ้ย Titan Fan Man มิสเตอร์พัดลมอะบาวะ เยี่ยมไปเลย เอาละตอนนี้ทางด้านของ titan เหมือนจะครบ เอาไง อันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าผสมแขนได้อ่ะ เอาไง ไม่รู้ เอาเลยเว้ย <laughs> ไอตัวนี้แม่งหนีคืออยู่ไม่ได้อะหนีก่อนโอ้ยเราเอาด็อกเตอร์มาด้วยทุกคนด็อกเตอร์หน้าเบ้ด็อกเตอร์มาด้วย แล้วก็จะไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ EP ที่ 20 จนถึง EP ที่ 23 โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องโคโมซิกบอกเลยว่าภาพยังสวยแล้วก็ความมันยังจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนั่นเองฮะอย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าทางด้านของช่องโคโมซิกเนี่ยจะมีทางด้านของสายพันธุ์ของกลุ่มอะไรอันเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น Titan Fan Man นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ Titan Cameraman Titan TV Man ที่หน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนของคุณ DaFuqBoom สักเท่าไหร่นั่นเองครับเดี๋ยวมันจะมีทางด้านของ EP ที่ 24 จนถึง EP ที่ 26 ออกมาแล้วครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนั่นเองนะครับผมวันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตาม MOBYDICK Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ